สวัสดีครับ เริ่มต้นจากวันใหม่ด้วยความสุขใจกับการน้อมนำธรรมะสู่ชีวิต เพื่อชีวิตของเราและก็สังคมจะได้เป็นสุขอย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้เหมือนเคยนะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัด วัดบ้านดงหลวงตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะครับ จะมาฮับรู้ฮับทราบความเป็นมาของวัดที่นี่ พร้อมทั้งกิจกรรมที่น่าสนใจที่ทางวัดได้ร่วมกับชุมชนในการขับเคลื่อน เพื่อเป็นการส่งเสริมศาสนาและก็วัฒนธรรมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในวัดแล้วนะครับ และในตอนนี้ได้รับเมตตาจากพระครูสุตะกัลยาณกิจ เจ้าอาวาสวัดบ้านดงหลวงนะครับนมัสการท่านครับ
อ่าเจริญพร <coughs> อ่าเจริญพรเจริญพร้
โอ ครับก็เป็นโอกาสดีเนอะที่ได้มาที่วัดบ้านดงหลวง แต่แต่ละวัดแห่งนี้นี่ แล้วก็หมู่บ้านของเรานี่มันมีชื่อมีเสียงนะ
อ่า
<laughs> นะครับ
แต่แต่เดิมมีชื่อมีเสียงเดียวกับมีชื่อมีเสียงอยู่
ครับเดี๋ยวมีชื่อมีเสียง แต่ก็อาจจะมีชื่อมีเสียงเนาะ
อืม อ่าใช่
เพราะว่าเพิ่นมีงานไม้กำอย่างการเนี่ยโอ้
อ่าไม่
ลูกคุยหมู่เหมือนกันเนอะแถวนี้นี่นะ
<laughs> อ่าอ่า
<laughs> วันนี้เข้าวัดเข้าวาครับ ก็ชื่นอกเย็นใจนะครับ แปลกเหมือนกันนะ
อ่า
เวลาเข้ามาวัดเนี่ยมันรู้สึกเย็นนะครับ
อ่าใช่
เย็นยังบอกบ่ถูกคลายฮ้อนได้ไปจัดนักนี่นะครับ
เนาะ <laughs> ใช่ใช่เจริญพร
ท่านครับ ขอท่านได้เมตตาช่วยเล่าถึงความเป็นมาของวัดบ้านดงหลวงเอาสักน้อยนะครับ
อ่าบ้านบ้านดงหลวงก็ชื่อตามชุมชนเดิมอ่าเนื่องจากว่าเป็นป่าทึบ
ครับ
อ่าแล้วก็ย้ายมาประมาณสองพันสี่ร้อยจากอำเภอหางดง
ครับ
แล้วก็พอดีมาตั้งชุมชนก็วัดกับชุมชนก็ต้องมาห่างกัน
ครับ
ก็เลยก็เลยจะหาที่ที่สร้างวัดก็เลยมีการสร้างวัดขึ้นแล้วทีนี้ตามที่ขึ้นทะเบียนของกรมการศาสนาเนี่ยขึ้นเมื่อปีสองพันสี่ร้อยสิบแปด
อืม ครับ
แต่แต่แต่แล้วเนี่ยคงจะคงจะสร้างก่อนนั้นล่ะอืมมีการก่อสร้าง
ครับ วัดบ้านดงหลวงนี่เนาะ
อ่าเป็นเป็นชุมชน
ก็คือวัดบ้านดงอะนะแต่ก่อนเนี่ยเนาะ
อ่าอ่าบ้านบ้านบ้านดงอ่าบ้านบ้านดงหลวง
แสดงว่าอยู่ในป่า
อ่าอ่าใช่ใช่เป็นป่าเป็นป่า
ในป่าทึบอีกเนาะ อยู่ในป่าในดงนี่เลยนะครับ
อ่าจากป่าดง
โอ้ ครับครับ
อ่าดง แล้วแล้วแล้วต่อมาก็มีชุมชนหนาแน่นเนาะจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แบ่งการปกครองเพื่อเพื่อง่ายแก่การพัฒนาแบ่งคนแต่ว่าวัดเดิมวัดเดียว
ครับ
ก็มีอยู่ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยหลังคาเรือน
โอ
แล้วก็มีสี่ผู้ใหญ่บ้านสี่ผู้หลวงบ้าน
้ ครับ อันแสดงว่าศรัทธาที่นี่มีถึงสี่หมู่บ้านกะประเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่เจริญพรเจริญพร้
โอ ครับ แต่ท่านก็เป็นคนที่นี่นะครับ
สี่ อ่าอาตมาเป็นเป็นคนที่นี่แต่แต่กำเนิดถิ่นมาตุภูมิอยู่ที่นี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่าอ่าแต่แต่ว่าเพิ่งอ่า
อืมไปร่ำไปเรียนกับปิกมาพัฒนาที่นี่ต่อ
ใช่มาพัฒนาชุมชนอืม
ครับอ๋อ
อ่าฐานคิดชุมชน
ครับครับ
อืม
อันค่อยฮื้อท่านได้ปาเตียวแอวพอวัดด้วยเนาะ
อ่าอ่าได้เจริญพร
แล้วก็จะได้อู้ได้จากันไปตัวนะครับ
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพรอ่า อ่านี่ก็จะเป็นศาลาบำเพ็ญบุญของของชุมชนนะซึ่ง
ครับ อืม
วัดบ้านดงหลวงนี่จะมีความแปลกก็คือ วันพระตลอดตลอดปีนะญาติโยมจะมาทำบุญตลอด
ครับ
ทุกทุกวันพระตลอดทั้งปีนะ
อ๋อ
ทั้งปีจะมา
แสดงว่าเปิ้นนั่นเข้าวัดเข้าวากันนักเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ช่วงพรรษาก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่อุบาสกอุบาสิกามาจำศีลนอนนอนวัดจำศีลเนาะ
ครับ อืม นี่เราวันนี้เปิ้นก็มาจัดหลายอยู่ได้พุ่นนะ
อ่า อ่าอ่าวันนี้เปิ้นจะเป็นมีกิจกรรมในชุมชนการทำบุญชุมชนนะ
ครับ อื
อ่าแล้วก็
ม
อ่าวัดนี้เดี๋ยวนี้นี่มีเนื้อที่ประมาณสิบ สิบสองไร่ป่ายนะ
ครับ
ก็จะใช้ในการฐานพัฒนาชุมชนโดยยึดเอาประเพณีสิบสองเดือนของของของล้านนาเฮา
ครับ
อ่าก็ไล่ไล่เรียงไปต่างไปต่างประเพณีเนาะ
อื
อ่าประเพณี
มครับ อันแสดงว่าเราจะเน้นกิจกรรม
ที่เห็น ที่
ที่ผสมผสานกับชุมชนด้านวัฒนธรรมอย่างต่างๆเนาะท่าน
อ่าใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เอาเอาวัฒนธรรมเป็นหลัก
ครับ
อ่าแล้วก็เอาพัฒนาโดยโดยเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
อื
เข้าไปมีส่วนร่วมความสามัคคีในชุมชนเนี่ย
ม ครับ
อ่า แล้วก็ส่วนส่วนปลำนี่อันนี้นี่หลายปีละคือจะมีกิจกรรมเด่นก็คือประเพณีจุลกฐิน
ครับ อืม อ๋อ
อ่าแล้วเขาจะต่อผ้าแล้วเขาจะมีการแสดงภูมิปัญญา
ครับ
โดยโดยเชิญ อ่าแปดอำเภอของจังหวัดลำพูนอ่าอย่างสมมติว่าอำเภอบ้านที่เพิ่นมีกิจกรรมเด่นของเพิ่นอย่างย้อมผ้าเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าต่อผ้าลวดลายลี้เขาก็จะเชิญเพิ่นมา
อื ม
เป็นการรวม
เป็นงานบุญที่เรารวมจิตรวมใจกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่การ
แล้วก็สร้างความสามัคคีได้ขนาดเลยนะ
ใช่ คือต้องการให้ความมีส่วนร่วม
ครับ
ชาวบ้านจะมีส่วนร่วมโดยโดยเราไม่ได้เน้นที่จตุปัจจัย
ครับ
แต่เราเน้นที่กระบวนการการมีส่วนร่วม
อื
เพราะว่าการการทอผ้ามันยากเนาะผ้าผ้าผืนเดียวจริงอยู่แต่ว่ามันยากดูที่กระบวนการมัน
ม ครับ
เขาก็อยากรู้คุณธรรมเนี่ยอย่างเล็กละอ่อนเขาก็จะมีการเก็บป้ายฟ้อนเก็บป้ายของเขา
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาใบพ่อบ้านแม่บ้าน แม่บ้านก็จะเป็นคนเย็บคนย้อมคนทอ
ครับ
กระบวนการทอแล้วพ่อบ้านก็จะช่วยสนับสนุนเรื่องอาหารเรื่อง
อืม
ของที่มันหนักๆพ่อบ้านจะช่วยยก
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะดูในส่วนของที่มันเกี่ยวกับความเชื่อ
อืม ครับ
ที่ความเชื่อเกี่ยวกับ
อ๋อ
การตเตรียม
ส่วนใหญ่จะ ช่วงก่อนยี่เป็งนี่เนาะ
อ่าก่อนยี่เป็ง
ครับ
ก่อนก่อนก่อนวันลอยกระทง
อื มครับ
ซึ่งเขตกฐินมันจะสุดท้ายวันลอยกระทงเนาะ
<chuckles> อ๋อแต่ก็เราต้องเตรียมการล่วงหน้าเพราะจะต้องมีการตั้งแต่ปลูกฝ้าย
ใช่ใช่ ต้องการตั้งแต่ปลูกฝ้ายก็
ปีนี้บ่ได้ปลูกได้ก้าครับ
อ่าปีนี้ปีนี้ไม่ได้ปลูกเพราะว่า
อ๋อแสดงว่าอันก็บ่ได้มีจุลกฐินเนาะปีนี้เนาะ
ใช่ใช่ก็คงจะไม่มี
ปีหน้าก็ร่างว่าได้มีกันนะท่านเนาะ
ก็ถ้ามันสถานการณ์โควิด
อา
ก็คงจะคงจะ
ครับ
ย้ายไป
โอ้มาพอตังเทนะครับวัดบ้านเฮาก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นเนอะ
อ่า อ่าจะมีจะมีกองอาจจะเป็นกองหลวงอ่านี่มีกองหลวงนี่ไปไปล่ารางวัลมาหลายหลายรางวัลนะ
มีกองหลวงด้วยนะ น่ากะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้เป็นชื่อเป็นเสียงเนอะ
ใช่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 เรื่องกองอ่าใช่ใช่
บ้านดงหลวงเรื่องการตีกลองหลวงเนี่ยนะ บัดเดี๋ยวนี้ยังคงมีคนสานต่ออยู่ก่อท่าน
อ่านี่มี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 คนมีอยู่
อ๋อ
มีคนสานต่ออยู่
ขอท่านได้ช่วยเล่าสักน้อยเถอะครับว่านอกจากจุลกฐินที่เราได้อู้ได้จากกันแล้วเนี่ย
จะมีประเพ
ประเพณีกิจกรรมสำคัญที่มีขึ้นในวัดของเราเนี่ยมีอะหยังอำพ้อง
อ่า อ่าในชุมชน <coughs> จะมีแบบประเพณีแห่ไม้ค้ำโพเนาะทุกวันที่สิบเจ็ดของทุกปี
ครับ อา
อ่าก็ได้รับงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
ครับ
อ่าบางปีก็จะของท่องเที่ยว
อื
อ่าโดยในประเพณีนี้เราก็จะเน้นรณรงค์การลดเหล้า
ม ครับ
อ่าลดการดื่มแอลกอฮอล์อ่า
อ๋อ
ซึ่งซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับมีการสรงน้ำธาตุเจดีย์ศรีดงหลวงโตยเนาะ
อ่าอ่า อ่า อ่า จะมีการแห่ผ้าห่มธาตุเห็นไหมมันจะยาวกระบวนตั้งหลังจะเป็นอ่าจะเป็นต้นต้นจตุปัจจัยคนละน้อยละน้อยนะอืมอ่ามันแร่ธาตุ
ครับ อื มครับผม อันนี้จะเป็นช่วงเดือนใดก่อครับ
อ่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สามสิบเอ็ดธันวากับหนึ่งมกรา
โอ้
อ่ารอยต่อเลย
เป็นสิริมงคลพอดีเนาะท่านเนาะ
เพราะ อ่าเพราะว่าเหตุที่เอาเอาส่งท้ายต้อนรับนั้นเนื่องจากว่าอ่าละอ่อนลูกเต้าเหล่าหลานของคนชุมชนอ่ะ
ครับ
กลับมาเยี่ยมผู้ปกครองมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่
อื ม ครับ
อ่าก็อยากต้องการให้อ่าให้ให้มีการนันทนาการตัว
ครับ
แล้วก็ทำบุญตัวโดยปกติก็ทำอยู่แล้วอ่า
อ๋อ ครับ
แล้วก็ประเพณีแห่ลูกแก้วนี่จะจะจะบวชภาคฤดูร้อนทุกปี
ครับ
ที่ผ่านมานี่อ่า อ่าเนื่องจากว่าเราเดี๋ยวนี้สาธารณทายาทมันจะน้อย
ครับ
ก็จะได้แหงจากที่บวชลูกแก้ว
อื
อ่าอานิสงส์แห่งการบวชลูกแก้ว
ม อ๋อครับๆ
อ่าแล้วก็ประเพณีหลัวผิงไฟพระเจ้าอันนี้จะเป็นเดือนสี่อะไรอันนี้คือไม้จี่
อื มครับ รอหน้าหนาวกันเนอะนี่เลยนะ <chuckles>
อ่าหน้าหนาวประมาณมกรา
ครับมกราเนาะลวดตันเข้าใหม่นะท่านเนาะ
มกรามกรา ใช่ใช่ตามโลกเข้ามาอืม
อ๋อ ก็มีเนาะ
อ่า
แล้วนี้จุลกฐินที่เราอู้จาถึงนะครับ
อ่าในโจเทนแต่ว่าตะกี้อ่าใช่
คือตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่อ่ากระบวนปลูกฝ้าย
ฝ้ายแล้วนะครับ อืมเรามาสู่ขั้นตอนการทำเป็นเส้นแล้วก็มาตอเลยนะครับอื
การการอ่าอ่าใช่ถูกถูกถูก
มครับ
และอีกสำคัญนั่นก็คือการประเพณีตั้งธรรมหลวงเทพมหาชาติ
ครับ อื
เทพมหาชาติเขาก็จะมีอ่าก็จะมีรณรงค์สอน
ม ครับ อื ม หันว่ากิจกรรมของเราก็ค่อนข้างหนักเนาะท่านเนาะ
ครับผม ใช่ใช่
หันว่าทางวัดบ้านดงหลวงของเราเนี่ยพยายามที่จะเน้นให้ทุกเพศทุกวัย
อ่า
ทุกกลุ่มอายุได้มามีส่วนร่วมตั้งแต่ละอ่อนกา
อ่าอ่าใช่ ใช่
ป้อเฮือนแม่เฮือนกา จนถึงคนเฒ่าคนแก่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ขอท่านได้ช่วยเล่าสักหน่อยเถอะครับ แนวคิดอย่างงี้เป็นอย่างไรพ้อง
อ่าแนวคิดการพัฒนาชุมชนเนี่ยเนื่องจากว่ายังยังยังละอ่อนนะเราก็ต้องฐานการมีส่วนร่วมของละอ่อน
ครับ ครับ
เรากับผู้ปกครองที่อายุสี่สิบปลายขึ้นไปเนี่ยก็อ่าเขาก็จะมีความภาคภูมิใจว่าเขาได้มีส่วนเขาจะมีส่วนร่วมจะได้พ่องช่วยทางชุมชน
อืมครับ อ
อ่าแต่ว่าฐานคนคนผู้มีอายุก็จะใช้ฐานบุญ
ืม ครับ
อ่าบุญในทางพุทธศาสนานะ
<chuckles> อ๋อ
อืมอืมเป็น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 การขับเคลื่อนเนาะ
ครับครับ
อ่า
ละอ่อนคือได้มาร่วมกิจกรรมเนาะ
ก็ ใช่
แล้วคนใหญ่ก็คือเราเนี้ยอะหยังรึกับ
ก็คืออ่าชุมชน
บ้านเราชุมชนเราพ้องที่จะเกิดประโยชน์เนี่ยเนาะ
ใช่ใช่รนอ่าใช่ใช่
พอคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็ไปตังบุญตังกุศลละ <chuckles>
อ่าใช่ใช่ใช่อืมอืม
ถึงจะ มันเป็นกุศโลบายที่จะดึงคนเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันได้
อ่า มามาอ่าใช่ใช่การมีการ
นะครับ เพราะเป้าหมายของคนมันต่างกันเนาะ
ใช่ใช่เขาเน้นการมีส่วนร่วม
นะครับ ครับผม
อ่าการมีส่วนร่วม
อ๋อครับ
อืม ของชุมชน
ท่านผู้ชมครับ ที่วัดบ้านดงหลวงของเรา แล้วก็หมู่บ้านดงหลวงของเราเนี่ยก็ถือเป็นชุมชนคุณธรรมโดยเนาะท่านเนาะ
ใช่ใช่
อันใครคือท่านได้ช่วยเล่ากันไหม
เป็น อ่าวัดบ้านดงหลวงได้ถูกรับเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมเป็นเป็นวัดเป็นชุมชนตัวอย่างต้นแบบ
อื
ของชุมชนคุณธรรม
ม ครับ
มาสามสี่ปีมาละ
อ๋อ
อ่าโดยโดยที่ว่าโดยหลักโดยใช้การหลักบวรเนาะ
ครับ
อ่าบวรบก็คือบ้านอ่า
ครับ
บ้านชุมชนแล้วก็อ่าวอแหวนก็คือวัด
ครับ
แล้วก็อ่ารอเรือก็คือโรงเรียนอ่ารวมทั้งหน่วยงานหน่วยงานในท้องถิ่นเช่นอำเภอกับเทศบาลก็จะมีส่วนร่วม
ครับ อืม ครับ
อ่าโดยการสามประสานเนาะอ่าประสานก็ประสานไปทุกอย่างในการแนวทางการพัฒนาแล้วก็
ครับ
อ่าการให้ให้ความร่วมมืออ่ามีมีมีอย่างที่ตังตังหน่วยงานราชการแต่จะต้องการความร่วมมือต้องการขยายความรู้กับเอามาลงที่ชุมชนนี้ได้
อ๋อ ถือว่าวัดเป็นจุดศูนย์กลางได้นะครับเนาะ
แล้วก็จะ ใช่ใช่ใช่วัดเป็นจุดศูนย์กลางนอกจากวัดเป็นสถานที่ทำบุญแล้วก็ยังยังเป็นสถานที่อ่าทุกอย่างของชุมชนอ่าก็เป็นที่เปิ้งทุกอย่างของชุมชนเลย
ครับ ครับ อ๋อ ครับ เวลามีกิจกรรมอะหยังนะครับ
อ่า ใช่
เปิ้นก็เอามาจัดที่วัดจัดนี่นะครับเนาะเพราะเป็นจุดศูนย์รวมนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ จุดจุดศูนย์รวมผู้อย่างซึ่งในในชุมชนอ่าวัดบ้านดงหลวงเนี่ยก็จะมีแหล่งเรียนรู้เช่นว่าปั้นสปะอ่าการจะปั้นดินเหนียว
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็จะมีอ่าพ่อบ้านแม่บ้านมาร่วมกลุ่มเนาะ
อืม ครับ
อ่านอกจากปั้นสปะก็จะมีอ่าวิสาหกิจชุมชนอ่าน้ำพริกนมของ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 กินเนาะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็อ่าพืชผักรั้วกินได้ซึ่งซึ่งก็จะเข้าในเกณฑ์ของชุมชนคุณธรรมเปิ้นอยู่แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะจักสาน
อืม ครับ อืม โอ
อ่าอ่าก็จะ
้ ต้องต้องเพเปิลมันนะครับเนาะ
อ่า
<chuckles> ทำหลายๆอย่าง
แล้วก็มันจะมันจะมีเงินออมของของของคนเฒ่าโดยโดยโดยที่คนเฒ่าที่อายุหกสิบเนี่ยเพิ่นก็จะขอเก็บไว้เดือนละสิบบาท
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วเวลามีการเป็นการตาย
ครับ
ก็จะได้สนับสนุนช่วยกัน
โอ้ ครับ ท่านผู้ชมครับ
อ่า
มาตังมุมเพนะครับ
อืม
หลังวิหารนี่นี่นะ เราก็จะหันนั้น
พระธาตุเจดีย์
พระธาตุเจดีย์นะครับ
อืม
สูงเด่นเป็นสง่าอยู่ที่นี่เนาะ
อืม
ครับ
พระธาตุพระธาตุเจดีย์อันนี้ก็ดูว่าจะมีสองอ่ามีสองศิลปะ
ครับ
อ่าเนื่องจากว่าอาตมาเอาแนวคิดเนาะ
ครับ
แนวคิดของตรงข้างล่างจะเป็นของพระธาตุเจ้าหละปูนอ่า
อ๋อ นี่นะครับ
ฐานฐาน
ฐานนี่ครับ
อ่าฐานนี่เป็นของละปูนตั้งแต่ตรงบนไปจะเป็นพระธาตุดอยสุเทพ
อ๋อ
อืมสองศิลปะ
ครับครับครับ ผสมผสานกันนี่เนาะครับเนาะ
อ่าผสมผสานสองศิลปะ
อันเจธาตุเจดีย์เฮานี่แปลงเมินหรือยังครับนี่
อ่าแปลงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อ๋อ
อืมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
แล้วก็รอบนั้นจะเป็นอ่าจะจะแกะดุลตัวเปิ้งสิบสองราศี
ครับ
อ่ารอบเลยนะด้านละด้านละสามตัวสามตัว
อืม ครับ เฮามีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ก่อครับท่านครับ
อ่าเป็นช่วงธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ อืมอ๋อ
รวดส่งน้ำแล้วแห่ผ้าห่มพระธาตุนี่ตัวเอง
ครับ
ที่ว่าตะกี้นี่
ครับเอ่อ แล้วก็กิจกรรมอย่างต่างๆนี่ก็มีการเวียนตงเวียนเตียนนั่นก็มีนะครับเนาะท่านเนาะ
ใช่ใช่นะเนี่ยนั้นนั้นนั้นปกติก็จะมีการอ่าแข่งขันให้ให้ให้เยาวชนตัดตุง
อ๋อ ครับ อ๋อ
ตัดจ้อตัดตุงเนาะ
ครับ
แล้วก็แปลงสวยดอก
อืม
แล้วก็อยู่ดีไซน์โดยโดยที่ทางวัดก็สนับสนุนเรื่องอ่าอ่าเงินรางวัลแล้วก็เป็นเป็นเป็นค่าของเป็นทุนการศึกษาให้เราอ่อนเนาะ
ครับ ครับ
ใครมีความคิดสร้างสรรค์โดยในชุมชนเขาเนี่ยสี่หมู่บ้านที่เป็นฐานของวัดเนี่ย
ครับ อา จุดสังเกตอย่างจุดหนึ่ง โอ้ ที่วิหารของเราเนี่ยท่านอะ
อ่า อ่าจะมีรูป
อ๋อ มีรูปขึ้นบะลำไยตัวอะ <chuckles> ของคนที่นี่เลยกะที่เพิ่นปลูกบะลำไยนักๆแล้วก็เก็บบะลำไยขายเนาะ
อ่าวิถีวิถีชีวิตเนาะเป็นวิถีชีวิตอ่าของคนใช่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  ใช่ใช่
ปีนี้ราคาดีด้วยนะครับเนี่ย <chuckles>
อ่าปีนี้ราคาดีอ่า
อ๋อ
ก็ก็เหตุแห่งการสร้างวิหารนี่ก็ชาวบ้านส่วนมากก็แยกสวนลำไยเนาะทำสวนลำไยก็พอได้จตุปัจจัยมาก็นึกถึงวัดอืม
อ๋อครับ ครับ
ก็เลยมาร่วมจากเงินจากที่น้ำพักน้ำแรงเก็บลำไยขายลำไยที่ได้กำไรพ่องเนี่ยเอารวมๆกันก็ถือว่าได้ได้เกิดปัจจัยก้อนก้อนใหญ่
อืม อืม ครับ อ๋อ
ที่ที่สามารถแปลงวิหารได้
ครับครับ
อืม
คือเป็นเสน่ห์เนอะเปิ้นมีรูปวิถีชีวิตนะครับ
อ่า อ่าก็ก็
แล้วก็จารึกไว้เนาะ
อ่าใช่จะเลิกไว้อ่า
ว่าวิหารแห่งนี้เนี่ยเกิดจากน้ำพักน้ำแรงการปลูกบะลำไย <chuckles>
อ่าบรรพชนอ่า อ่าบรรพชนเฮา บรรพชนเฮาแล้วก็คิดถึงอ่าเป็นการผสมผสานแนววิถีชีวิตร่วมเนาะ
ครับ โอ้ อืม อื
อ่าวิถีชีวิตร่วม
มครับครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับในวิชาชีพเนาะ
อ่าภาพของชุมชนอ่าของชุมชน
แล้วก็มาสร้างเป็นวิหารได้ด้วยซ้ำนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่สร้างวิหารได้ครับ เอ่อวัดนี้ก็จะเป็นการอ่าเอ่อรณรงค์เรื่องเกี่ยวกับของใช้ของในวิถีชีวิตเนาะก็จะมีอย่างการที่เขาตีเข้าคุตีเข้ามาก่อนเนาะอ่า
ครับ ครับ อ๋อนี่นะบริหารจักเมินเลยครับท่าน
อ่าใช่ แล้วก็จะมีอ่าใช่อันนี้ว่าตีเข้าอันนี้จะเป็นอ่าความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับสเปาเงินสเปาทองเนาะ
เปิ้นเอาไว้ตีข้าวเนาะ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอ่ากี่
ครับ
สำหรับที่จะต่อผ้าในจุลกฐินแต่ว่าอุปกรณ์น่ะญาติศรัทธาชาวบ้านเก็บไว้
อืม เนาะ ครับ
อุปกรณ์ที่หอบใจนะอันนี้จะเป็นโครงโครงกี่ได้ได้เอามาผสมผสานเก็บไว้กัน
อา ครับครับ
เก็บไว้
ท่านครับบทบาทของท่านในตอนนี้หันว่าเป็นอันสอนหนังสือด้วยเหรอครับ
อ่าใช่เป็นคือเป็นเป็นครูสอนหนังสือด้วยแล้วก็ได้เอามาผสมผสานอ่าตึง
ครับ อืม
เยาวชนโดยแล้วก็ อ่าศรัทธาชาวบ้านโดยอ่า
ครับ
โดยโดยประยุกต์ประเพณีวัฒนธรรมเข้ามาเข้ามาในวิถีชีวิต
ครับ
อ่าแล้วก็ด้วยการจัด ถ้ามีประเพณีอย่างการจุลกฐินหรือไม้ก๊ำเราก็จะมีการจัดบุตร
ครับ อืม
อ่าบุตรแสดงวัฒนธรรมประเพณี
ครับ
เด่นๆของจังหวัดลำพูน
อื
จังหวัดลำพูนมีอยู่แปดอำเภอเนี่ยเราก็จะเชิญเชิญวัฒนธรรมเด่นของแต่ละอำเภอมามาแสดงโชว์จัดบูธโชว์ที่เรา
ม ครับ อืม อ๋อ ครับ
เราก็จะมีจะมีการ คล้ายๆแบบโต๊ะเสวนา
ครับครับ
อ่าของของเอ่อจะจะสานต่อจะได้
อืม
อ่าชุมชนจะสานต่อจะได้แล้วผู้มีส่วนร่วมแล้วก็อ่าหน่วยงานใดที่เราควรจะคือขอขอความร่วมมือจากเปิ้ล
ครับ ครับคือนอกจากได้วัฒนธรรมประเพณีแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องมีองค์ความรู้ต่างๆนะครับที่มันจะบ่ได้เลือนหายไปเนาะ
ใช่ อ่า ใช่ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่ใช่แล้วว่ามันถ้าเราเข้าใจวัฒนธรรมประเพณีเดิมเราเราจะมีความภาคภูมิใจนักขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ดีกว่าเราทำด้วยความเชื่อบ่ได้เนาะ
อืมแล้วก็จะได้อนุรักษ์รักษาต่อไว้ได้นะท่านเนาะ
ใช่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 ครับ
โอ้วิหารของเราก็จัดใหญ่จัดหลวงนะท่านเนาะ
อ่าใช่อันนี้วิหารต้นใหญ่ไปอันนี้จะเป็นอุโบสถ
ครับ ครับ ครับ
อ่าอุโบสถในธรรมฐานทำสังฆกรรมของพระ อ่าการบวชการเป๊กตุเจ้าเนาะ
อ๋อ ครับ
อ่าเวลาผ้ากฐินอ่า การอ่ามีการสวดผ้ากฐินเราก็จะได้มาใช้ในพื้นที่นี้บวชพระนะ
ครับ ครับ อ๋ออันนี้เพิ่นถ้าจะสร้างขึ้นบ่เหมือนนี่กะครับ
อืม อ่านี่นี่เหมือนจะประมาณปีหกหนึ่ง
ครับ
อ่าหกหนึ่งหกสอง
อื
อืม
มครับ
หกหนึ่ง
ได้รับเมตตาจากอัน
อ่าหลวงพระเดชพระคุณอ่าอ่าหลวงปู่ทองท่านมาเมตตามาอ่าสร้างมา
ตุลุงทองหลวงปู่ทองเนาะ ที่เพิ่นได้ช่วยสร้างไว้ตัวเนาะอ๋อ ครับอืม
อืม
มุมนี้จัดงามด้วยท่านนะครับ
ใช่ อืมจะเป็นลวดลายศิลปะของของล้านนาเนาะ
จะได้หันเจดีย์ อยู่ตั้งหลังตัว ครับ
อ่า
อื
ผสมผสาน
ม ครับ จัดงามเลยนะครับเนาะ
อืมอืม
นี่ก็คือที่วัดบ้านดงหลวงนะครับเนาะนอกจากนี้นี่นะผมพอไปตั้งหน้าเนี่ยโอ้ท่าน
อืม อ่า
หันต้นยางหลวง
อ่าต้นใหญ่ใช่
ต้นใหญ่ๆแล้วปลายบะปอมีเพิ่งด้วยนะครับ
อ่ามีผึ้งหลวง <laughs> อ่า
น่าขนาดเลยนะโอ้
อ่า
มีทั้งหมดกี่หางเนี่ยครับ
อ่าอันนี้อันนี้อ่าหลายปีแล้วมีมีกรมทหารช่างเปิ้นมาส่องกล้องนับให้ประมาณสองร้อยสี่สิบห้าสี่สิบห้าครั้งเนาะ
<laughs> เพิ่นเคยนับก่อ โอ้ครับครับ
อ่าเป็นเป็นผึ้งหลวงอ่าสันนิษฐานว่าอ่ายางนานี่ก็อ่ามีอายุใกล้เคียงกับถนนสายเชียงใหม่ลำพูอ่าสารปีอ่ะ
อืม ครับครับ
ถนนสายสารปี
อืม อืม
อ่ามีลักษณะแบบเดียวกัน
ครับครับ
อ่ะอาตมา เป็นละอ่อนมาก็เห็นมาแต่เดิมละ
มันก็ต้นใหญ่เอกอะครับท่าน
อ่าต้นต้นใหญ่แต่เดิมละอืม้
โอ ครับ
อันนี้คือที่มาเนาะ
ครับแต่ก่อนนี่เปิ้นมีเรื่องเล่าว่าอันคนที่นี่เปิ้นเกณฑ์ไปปลูกต้นยางนี่เนาะ
อืม อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณรสี่รห้าเนี่ยเนาะ
นะครับ เออเปิ้นถ้าจะเอาติดมาตัวสักสองสามต้นแล้วก็มาลวดปลูกเต็นี่
อ่า <laughs> เออในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยอืมอืม
อ๋อ ครับครับ ก็เลยเป็นต้นยางเนี่ย
อ่าอ่า
รุ่นเดียวกับ
อ่า
ที่ถนนสายเชียงใหม่ละปูนตัดที่อำเภอสารปีหั่นเลยเนาะ
ใช่ ใช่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 
โอ้แล้วบัดเดี๋ยวนี้มีเพิ่งน่าขนาดเลย
อ่ามีเพิ่งเพิ่งหลวงนักเยอะอืม
อืมการที่มีเพิ่งเข้ามาอยู่นี่บ่งบอกถึงกันความอุดมสมบูรณ์การแล้วก็ระบบนิเวศที่ดีนะท่านนะ
อืม อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โอ้
แล้วก็เขาเขามีการอนุรักษ์ต้นไว้ตัว
ครับ ครับ
อ่ามีพ่อค้ามันจะมาขอซื้อกับทางวัดอะทางวัดจะไม่ยอมขายให้เลยเพราะว่า
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเขาต้องการคือเปิ้นเปิ้นมาเปิ้งใบบุญเขาเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นครับ
อืมถ้าเขาไปขายเขาก็เขาก็เห็นแก่สตางค์ล้ำ
อืม ครับครับอืมมันก็มีชีวิตของมันนะเนาะท่านเนาะ
อ่าใช่วิถีชีวิต
ครับ
แล้วแต่ว่าเปิ้นดีอย่างเปิ้นเปิ้นบัดสวกนะเปิ้นบ่เปิ้นบ่ดุร้ายสำหรับคน
นักแต่นักว่า ครับผม โอ้
อืม
ท่านครับท่านมีแนวคิดที่จะพัฒนาถึงวัดพัฒนาถึงชุมชนให้เกิดการมีส่วนร่วมจะได้พ่องครับ
อ่าตั้งแต่ที่มารับตำแหน่งเจ้าอาวาสปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็ใช้เวลาประมาณสิบปีนะ
ครับ
เน้นการพัฒนาคือการมีส่วนร่วมโดยการประยุกต์ฐานวัดฐานทุนเดิมคือวัฒนธรรมประเพณีเดิม
อืม ครับ
โดยเอาประเพณีสิบสองเดือนเป็นหลัก แล้วก็กิจกรรมประเพณีอย่างที่มาอยู่แต่ละเดือนนั่นก็เอามาเอามานึกรูปกิจกรรมว่ากิจกรรมย่อยที่จะให้ชาวบ้านหรือศรัทธาชาวบ้านได้รับทราบเกี่ยวกับงานบุญ
ครับ
บุญก็คือ รวมทั้งเข้าใจปัญญาในทางพุทธศาสนาด้วยไม่ใช่ว่าเราทำแต่สักว่าทำเนาะถ้าเรารู้ที่มาที่ไปของประเพณีเดิมเรา
ครับ
ก็จะเกิดความภาคภูมิใจ พอเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็จะอยากจะรักษาไว้
อืม ครับ
การความตระหนักก็จะนักขึ้นแล้วก็เวลาเราถ่ายทอดให้กับเยาวชนน่ะเขาก็จะได้รู้ให้เขาได้รู้ความเป็นมาความสำคัญ
อืม
อ่าเขาจะพยายามปลูกฝังให้เขามีส่วนร่วม
ครับ
อ่า ใหม่ๆเขาอาจจะบ่เข้าใจนัก แต่ว่าเขาไม่ได้มาร่วมได้มาเห็นได้มาดูพ่อแม่ปู่อุ้ยอ่าปฏิบัติก่อน พอเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะช่วยเขาสืบสานเพราะอย่าลืมว่าอย่างเราในช่วงอายุเราก็แค่เต็มที่ก็ร้อยปีอ่ะ
ครับเต็มที่แล้วนะ <laughs>
แต่ว่า อ่าแต่แต่ละอ่อนเขาเนี่ยจะต้องสืบลูกสืบหลานเขาไปอ่ะรุ่น
ครับ
รุ่นนั้นสู่รุ่นสู่รุ่นอ่าเพราะฉะนั้นก็อ่าเราพอเราเรามาทำถึงจุดเนี้ยอ่าเรามาทำทำจริงเนาะ
อืม ครับ
เน้นการทำจริงอ่าโดยใช้หลักธรรมนะอ่าความตั้งใจมั่นความมุ่งมั่นที่เรามีนะเราก็ใช้สมาธิความอ่าอ่าความมีส่วนร่วมและโดยเอาบุญบุญในทางพระพุทธศาสนาอ่าเอาเอามาเป็นตัวหลัก
ครับ
ทำอะไรก็ตามคือตั้งใจว่าเราจะทำบุญอ่าเราเราเราบ่ได้นึกถึงปัจจัยอื่นเป็นส่วนประกอบเท่านั้น
อืม อืม
แต่เราเราเราจะพัฒนาจากภายในก่อนพอเราพัฒนาภายในปุ๊บอ่าญาติโยมหรือชาวบ้านที่มันเข้าใจมันก็จะค่อยๆซึมซับอืมแล้วก็ค่อยๆมีส่วนร่วมมันก็พัฒนาไปได้ในที่สุด
ครับ อืม ครับ ครับ ท่านครับ แต่การจะก่อให้เกิดการยอมรับแล้วก็คล้อยตามนี่ เพิ่นฮ้องว่า
อืม
สั่งสมบารมีนี่ก็ต้องใช้
ใช่ต้องต้องใช้ความตั้งใจทำจริง
ครับ
อ่าต้องต้องเขาแบบเป็นพระสงฆ์เราต้องทำจริงอ่ามีความมุ่งมั่นจริงเสียสละจริง
อืม ครับ
อ่าจนญาติโยมอ่าเห็นความสำคัญว่าเออท่านทำจริงนะอ่า
อืม
ชาวบ้านเขาก็จะสนับสนุน
อ๋อครับ
อ่า เขาบ่ทิ้งเขา
ครับๆ
เขาบ่ทิ้งชุมชน
ก็คือต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ต้องเอื้อต้องเอื้อใช่
ถึงวัดก็ไปช่วยเหลือสังคมตัวก็มี
ใช่ใช่
แล้วก็ทางญาติโยมมาก็มาอุปถัมภ์ค้ำชูวัดนะครับอย่างที่ทางวัดได้ไปช่วยเหลือยังชุมชน
ชุมชนอ่าใช่ อืมใช่ใช่ใช่
หรือว่าช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนี่มีก่อครับ
อ่าก็มีก็มีอย่างสมมติว่าอ่าบางทีอ่ามีการเป็นการตายเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
อ่าบางทีเพราะอ่าญาติพี่น้องก็ลำบากทางวัดก็อนุเคราะห์ไปอาจจะเป็นอ่าค่าโลงศพห้องอ่าหรือบางอันถ้าเราบ่สามารถทำได้ด้วยด้วยพระเองก็อ่าประกาศญาติโยมอ่าเชิญชวนชาวบ้านขอขอให้เราเป็นหลัก
อืม อืม ครับ
ขอให้เราเป็นหลักบอกว่าพัฒนาทุกอย่างสุสานป่าช้าเนาะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ชุมชน
อืม
อ่าเยาวชนละอ่อนโรงเรียนอ่าก็
อืม
ก็อ่าปีไหนก็ทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนอย่างกีฬาสีชุมชนน่ะ
ครับ
ชุมชนสัมพันธ์เน้นความสนุกสนานแล้วก็
อื
อ่าให้เขาทำผ้าป่าให้กับโรงเรียนเพื่อไว้พัฒนาพัฒนา
ม ครับ
อ่า
อ๋อ พอมันเกิดประโยชน์ก็จะเกิดการอันยอมรับนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปเนาะท่านเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ญาติโยมมาอย่างเข้าพรรษาออกพรรษาปีใหม่เมือง
ครับ
ถ้ามีญาติโยมมาทำบุญเยอะมีอาหารมีขนมนะเขาก็แบ่งคืนสู่ชุมชนแบ่งสู่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ป่วยติดเตียง
อื ม ครับ
แล้วก็ละอ่อนน้อยเนาะ
ครับ
ละอ่อน
อ๋อ หันว่าบางทีบางครั้งนี่มีข้าวก่ำเนาะ
ใช่เข้ากรรม
เราก็ได้ปัจจัยมาก็สร้าง
อ่าสร้างสร้าง
สุสานสร้างป่าช้าหยังก็มีเนาะ
ใช่พัฒนาสุสานประจาอืม
อ๋อ
อืม
เรื่องของวัดของวากับชุมชนมันขาดกันบ่ได้เนาะท่านเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่อืมอืม
มันต้อง กู้ไปด้วยกันช่วยกันขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ในมิติต่างๆเนาะท่านเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะทำให้เกิดความมันสงบร่มเย็นเกิดการพัฒนาในชุมชนในท้องถิ่นของเรา
ใช่ อืมอืม อืม
สร้างความสมัครสมานความสามัคคีนะ
ใช่ใช่ใช่
ด้วยกิจกรรมต่างๆทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เอาเอากิจกรรมประเพณีเป็นตัวเชื่อม
มันจะต้องคู่กัน ครับ
เป็นตัวเชื่อมโยง
อืม
แล้วก็เอาเทคนิคกระบวนการเอาประสานตั้งผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านแม่บ้านพ่อบ้านเนี่ยก็จะมีส่วนร่วม
ครับ อ๋อ ครับครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเนาะ ที่ได้มาที่วัดบ้านดงหลวงนะครับ ได้นมัสการ ได้อู้ได้จ๋ากับพระครูสุตตะ กัลยาณกิจนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านดงหลวงที่นี่นะครับ ได้ฮู้ได้หันกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ได้มาพอวัดวาของเปิ้ลนะครับ
อ่า
จะได้ก็ต้องนมัสการขอบพระคุณท่านนะครับ
ครับเจริญพรเจริญพร
มีโอกาสวันหน้าวันตา
เจริญพร
ถ้าท่านจัดกิจกรรมมาอย่างสำคัญสำคัญ
จ้า
เพื่อโชคดีมีบุญได้มาร่วมตัวนะท่านเนาะ
ได้ได้เจริญพร
ท่านผู้ชมครับ รายการสาระธรรมนำสุขทางดิจิทัลทีวี NBT North ช่อง สิบเอ็ด เวลาหมดเวลาเสี่ยงเห็นแล้วนะครับ เอาไว้ครั้งต่อไปจะปาไปฮู้จักกับวัดใดนะครับ ไปฮู้ไปหันที่ไหนพ่องต้องติดตามกันเนอะหกโมงเช้าจนถึงหกโมงเกิ่งนะครับ ของแต่ละวันเนาะ สำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาเสี่ยงแล้วนะครับ ผมสุรชัยเงินคำคงพร้อมทั้งทีมงานของเราลวดลากันไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ